สวัสดีค่ะ อยู่ไปเทเกานะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวจะออกบ้านนะคะ <laughs> วันนี้ก็จะมาแปลกนิดนึงนะคะ แบบทำผมเนาะ จากไม่ได้ทำผมมานานนะคะ ก็เลยลอง ม้วนผมดูนะคะ แต่ว่าก็เริ่มคลายแล้วนะ แม่เป็นคนแบบผมอยากโศกนะคะ ผมมันจะแบบ ไม่ว่าจะหนีบหรือว่าจะม้วนนะคะ ประมาณ10นาทีกลับมาเป็นแบบสภาพผมฟูเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะไปข้างนอกกันนะคะ แต่วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเลย วันหยุดทีไรอากาศเป็นแบบ เหมือนฝนจะตกอะไรอย่างนี้นะคะ อากาศแบบอึมครึมมาก เหมือนฝนจะตกนะคะ แล้วก็อากาศเย็นๆนะคะวันนี้ ข้างล่าง ตอนนี้ก็จอดรถแล้วนะคะกำลังเดินมาตลาด วันนี้มาเที่ยวตลาดคุรีนะคะ ได้เงินโควิดมาก็มาซื้อของเนาะ คนเยอะมาก ตามพ่อบ้านไปนะคะ ตลาดคุรี มายืนกินข้างทางนะคะ เขามีร้านขายแบบ
간장해 줘?
ตอกบกกีอะไรอย่างเงี้ย
먹고 계산하면 돼.
뜨거워? 기다려, 뜨거워.
나도 하나 먹고.
먹어, 먹어.
아, 근데 이게 너무했다, 이거.
뜨거워. 먹어.
굉장히
먹어. 아, 먹어. 맛있어? อร่อยวะพี่นะ <laughs> ฟังจุน <laughs> ฟังจุนไม่ได้กิน <laughs> เนี่ยค่ะ มีตอกโบกีด้วยแต่ว่าไม่เอา ชิมอันเผ็ดๆนี้ดีกว่า
매운 거 맛있어?
นี่นะคะ แบบเผ็ด อร่อย แต่ว่าเผ็ดมากเลย
누나 떡볶이 더 먹을 거야? 안 되지?누나 국물 줘?
난 하나 더 먹어야겠다.
อร่อยมาก
좀 뜯어봐. 누나 이거 좀 추웠을 거야.
อันนี้น้ำซุปตักได้ตลอดนะคะ กินที่บ้านไม่อร่อยต้องมายืนกินถึงจะอร่อย บรรยากาศดีนะคะ
누나 오뎅 더 먹어?
โซจุนดู 맛있어요? <laughs>
아,
맛이 집에보다 맛있어. <laughs> 안 그래?
원래 밖에서 먹어야 맛있는 거야.
ร้านนี้ก็ถูกมากเลยนะคะ แต่คนเยอะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปกินอย่างอื่นก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อกลับบ้านนะคะ มันหนัก หน้าตลาดคนไม่มีนะ แต่ว่าในตลาดคนเยอะมาก วันนี้เขาจะแบบขายของทอดนะคะ เพราะว่ามันเป็นวันไหว้ของคนเกาหลีนะ ร้าน gift shop
그게 뭔데?
집에 있잖아.
너 그거 사는 거 아니잖아. 어떤 거?
เลือกไม่ถูกนะยูนะ <laughs> เยอะเกินไม่รู้จะเอาอันไหน อันนี้มีทุเรียนด้วยนะคะ น่ารัก ทุเรียนกล้วยก็มีนะคะ นิ่มๆ เห็นร้านน้ำแล้วอยากกินนะคะ คือแบบมันมีหลายอย่าง นี่นะวัฟเฟิลเลยซะ วัฟเฟิลก็มี นี่ได้แล้วนะคะ ข้าวบ้านกาแฟ พี่นาบอกว่าโยเกิร์ต อร่อยปะ ต้องบีบหลอดนะ หลอดใหญ่เกิน นี่นะคะคือแก้วใหญ่มาก อันนี้เป็นโยเกิร์ตนะ มาซ่อง โอ้ 먹어. 어때? 맛있어?
그냥 잘라서 찍어 먹어야겠다.
<laughs>
서준, 서준.
คังจุนไม่ได้กิน เดือดร้อน ดีมากนี่นะ โอ้แย่งกันกินวุ่นวาย
먹기 힘들다 이거.
<laughs> ทำพ่อบ้านกำลังซื้ออยู่นะคะ ของทอดของไหว้เนาะ ทำแบบว่าทำสดใหม่นะคะ พี่นายกินยังโบมก ซื้อผักนะคะ ร้านนี้ถูกมาก ถูกกว่าหมาด ซื้อมันนะคะ 4,500 โคกุมา ของสดมากนะคะ ปูยังดิ้นอยู่ 예, 돈 다 떨어진다. 예, 오! <laughs> มีเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็มี แต่มันยาก 오, 두 개. 아하, 어려워요, 얘는. โอ้ย อันนี้น่ารักลองนะคะ ไม่รู้จะได้ไหม ลอง สะดุนนั่นละโอ้ โอ้ อาฮะ แรงมันไม่มี อันเดอเรว เอานี่กันเนี่ย 아, 그거? 어, 해.
애기야, 이것도 주는 거예요.
어, 감사합니다. 안 돼? <laughs>
다 했어, 이제 그만해, 이제. 어? 가자.
หมดไป10,000 วอนนะคะ <laughs> เพื่อความสุขของเด็ก เล่นได้ไม่ได้บ้าง รู้จักแพ้ชนะ ไปโก ซื้อหวยนะคะ เจอร้านขายลอตเตอรี่เนาะ มีคนถูกที่หนึ่งด้วยก็เลยมาซื้อตรงนี้นะ
안 달라붙네. 근데 그런 건 안 하는 거야.
<laughs> ซื้ออุปกรณ์ครัวนะคะ ที่จับหม้อนั่นเอง ที่จับหม้อไม่ให้ร้อน
다른 건 뭐 샀잖아.
<laughs> ไปกลับได้เหนื่อยมาก นี่นะคะของทอดในวันไหว้เกาหลีนะ อันนี้มีเป็นปลานะคะ ปลาชุบแป้งทอด
동태전.
น้ำจิ้มไก่นะคะ อร่อย นี่ชิ้นใหญ่เวอร์ ทงแท้ ปลาแบบชิ้นใหญ่มาก เด้งๆ 이거 맛있어. <laughs>
이거 맛있는데 저는 간장 찍어 먹어야 돼.
짠 거, 이거.
아니 이거 안 돼?
이거 먹어봐 한번.
옥수수인데
예.
맛사나오.
맛있다니까. 젓가락 가져와.
<laughs> อันนี้ก็มีนะคะ เป็นขนมแป้งข้าวเหนียวเกาหลี
이거 맛 있지?
ข้างในจะเป็นไส้งากับน้ำตาลนะ
뭐야?
야,그거 뭐 같이 먹어야지 뭐 그거 먹겠 어.
อันนี้ใบงา ยัดไส้ ลองชิมก่อน
뭐 먹을 건데?
เดี๋ยววันหลังจะลองทำใบงานะคะ ใบงาแบบยัดไส้
막 꼬지 이거 먹고 이거 먹고.
ใบงานะคะ
아니,
응, 아파,
먹기가 싫으니까.
아파, 진짜 뽀뽀하지 마. 여기 자꾸 먹으라니까.
그래야 비워 먹는 거라니까.
ข้างในจะเป็นแบบ เหมือนแป้งอะไรเงี้ย
단무지도 같이 비워 먹어봐.
แป้งแล้วก็มีเนื้ออยู่
그래야 맛있어.
ผักอะไรเงี้ย อร่อยมาก
이거는 같이 한 번 다 비워 먹는 거야. 이거 안 먹을 거야?
응.
먹지 마, 너 이제 앞으로.
เพิ่งกินครั้งแรก
이거랑 같이 비워 먹어야지. 그래야 맛있는 거지.
응. 맛있는데 어떡해.
자, 아. 응, 그래.
ไม่กินผัก <laughs>
그래. 그렇게 먹으면 맛있는 거야. 똑같아. 그래, 안 그래?
네.
네 개를 같이 비워 먹어야 맛있는 거야. 한 번에. 어차피 다 먹을 거야, 네가 이거. 다 못 먹으면 못 먹어. 아니, 호박전이 맛있어.
냠냠냠. 맛있어요?
아니야, 먹지 마. 그래, 가.
이거 뭐야?
생선.
생선. 생선 안 먹잖아. <laughs>
야, 어디 가? 앉아.
โดนบังคับ
다 먹어야 가.
강준 나 강준. 강준.
방금 빼고 안 먹으면 안 돼.
안 돼. 이봐.
하나 더. 먹어봐요.
어묵 들었네, 어묵.
알았어. 이거 먹어.
처음 먹어요, 이거.
이거?
먹어? 너 먹을 줄 알아?
먹을 줄 알지, 나는. 학교에서 먹었지.
학교에서?
응, 학교에 아까 학교에 나왔어. 맛있다.
점심 나와, 그치? <laughs> 추석이가 추석 음식 나와.
곧 추석이니까.
이게 맛있어, 이거.
손은 집어먹게.
누나, 봐봐, 불안한 거. 뭐?
뭐야?
อันนี้เหมือนเป็นไอ้นี่นะคะ ฟักทองอันนี้อะไรนะ ซุกนะคะ หญ้าที่กินได้นะคะ 이거 뭐야? 보라색?
모르지.
팥?
아, 안에? 안에는 뭔지 모르지.
아니요.
밖에? 몰라, 보라색 뭐가 있을까?
น่าจะเป็นในถั่วเหลือง
떡인데 뭘로 이렇게 색깔로.
ไอ้ถั่วแดงถั่วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แป้งธรรมดา ชิมอันนี้แล้วค่ะตอก ข้างในเป็นงา มันก็น้ำตาลนะคะ เขาจะใส่น้ำงากับน้ำตาลข้างใน เวลาเอาไปนึ่ง
떡 맛있는데?
น้ำตาลก็จะละลาย
떡 맛있는데?
อือหือ เหนียวนุ่มมาก
응? 이거 하얀 거는 뭐 들었어, 안에?
매운 거? 그냥 뭐 똑같아.
자,
난 이렇게 뜯어먹는 게 낫잖아.
이빨을 찌 먹어야지.
หมาเฮ้ยเป็นไส้ถั่ว
도전!
사탕을 달았다.
게 나타나준 너
ข้องเราจังวะไส้ถั่ว
아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.